สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมา ดูเรื่องอุปกรณ์ที่เราจะลงไปตกหมึกกันตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่า แรกๆเนี่ยเราจะขนไปเยอะมากเลย คือแล้วตอนขนกลับเนี่ยน้ำมันลง ลงทีลงสองเมตร เหนื่อยสุดๆ กว่าจะขนขึ้นเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ที่จำเป็นที่ผมลงเกือบทุกสัปดาห์เนี่ยก็ใช้แค่นี้จริงๆครับ เรามาดูนะฮะ อย่างแรกนะครับ ก็คือเรือครับ <laughs> จะลงไปตกหมึกด้วยคายักก็ต้องมีเรือนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย อันที่สองนะครับก็คือคันเบ็ด อ่ะ พาย อืม พาย แล้วก็สวิง เพราะว่าถ้าเราไปเจอหมึกกระดองตัวใหญ่ๆเนี่ย เราต้องใช้สวิงยาวหน่อย เคยใช้สวิงสั้นแล้วเอาไม่ถึง พอกว่าจะสู้มาได้มันหลุดก่อนนะครับ ใช้สวิงยาว อันนี้สวิงชิงหลิว ใช้ดีเลย เบาด้วยนะครับ แล้วก็ ไฟ นี่ ไฟล่อหมึกนะครับ อันนี้ทำเป็นสองฝั่งเลย แล้วก็จะมีไฟใต้น้ำด้วยนะครับ ไฟด้านบนและไฟใต้น้ำนะครับ และก็ สำคัญขาดไม่ได้ก็คือ ไฟฉายคาดหัวครับ เพราะว่าเวลาจะผูกเบ็ดอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่มีลำบากมากนะครับ แล้วก็อันนี้ ห้องเหยื่อเป็นนะครับ ที่มันสำคัญเพราะว่ามันทำให้หมึกมันอยู่รอด แล้วเราสามารถเอาหมึกไปตกปลาอีกทีได้นะครับ แล้วก็ พอได้ปลาขึ้นมาเราก็จะมีตัว ผูก เอ่อ ตัวล่ามปลานะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือสมอครับ เพราะว่าในการตกหมึกอะเรือเราต้องอยู่นิ่งๆ ถ้าไม่มีสมอเรือลอยๆก็ใช้ไม่ได้ครับ เรามีสมอ สมอต้องมีโซ่นะฮะ ต้องมีโซ่ยาวๆหน่อยจะได้เกาะทราย ถ้าไม่มีโซ่จะไม่เกาะทรายนะครับ จำไว้นะ แล้วก็เชือกสมอนะฮะ อืม แล้วก็คันเบ็ด ส่วนอุปกรณ์ปลายสายนะครับ ก็มีหลายอย่างนะฮะ อุปกรณ์ปลายสายเนี่ยเราจะ ใช้โยเป็นส่วนใหญ่ที่ผมเตรียมไปเนี่ย อาจจะรู้ว่าเฮ้ยโหเอาไปเพียบเลยเอามาทำอะไรวะเยอะแยะ จริงๆมันมันใช้ได้ทุกตัวนะครับ มันอยู่ที่ ความแรงของน้ำด้วยความลึกอะไรต่างๆนะฮะ เนี่ยอย่างโยตัวนี้เนี่ย น้ำที่มันแบบเบาแบบแทบไม่ไม่ไม่ไหลเลย ตัวนี้ก็ใช้ดีนะฮะ โยเทียนนี่ก็ดี โยเทียนนี่ส่วนใหญ่กินกลางน้ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเสริม เพราะว่าในกรณีที่น้ำแรงๆมากๆเนี่ยเราก็ต้องเสริมตะกั่วอันนี้เสริมสิบห้ากรัม ส่วนตัวนี้จะเบาๆก็คือจะไว้เป็น เอ่อ เอาไว้หลอกหมึกตัวที่สอง ก็คือตัวแรกจะเป็นตัวหนักก่อน อย่างเราใส่ตัวแรกตัวหนักเนี่ย นะฮะ ตัวแรกหนักนี่ตัวนี้จะเป็นตัวหนัก แล้วก็ตัวนี้จะจะเป็นตัวที่สอง เวลาหมึกบางครั้งเนี่ยหมึกมันจะจับเนี่ย มันจะแย่งแย่งแย่งกัน แล้วมันบางทีเราจะได้ทีละสองสามตัวเลยก็มีครับ แล้วก็ ตัวเบ็ดที่สำหรับเอาไว้ได้หมึกมาแล้วก็เกี่ยวปลาอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็เป็นพวกตะกั่วอะไรเงี้ยเอาไว้ไว้เกี่ยวปลายสายนะฮะ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ฮะ ชุดเบ็ด แค่นี้แหละครับ ไม่ต้องเอาอะไรไปเยอะแล้วหมด เอาไปเยอะมากขนลำบากมากเลยครับ โอเค ก็หวังว่า หวังว่าจะมีประโยชน์กับ คนที่อยากลองไปตกหมึกดูนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ นัดมาได้ครับ ผมลงทุกสัปดาห์ครับ ที่หาดแม่ลำพึงครับ บ๊ายบาย